น้องดีไซน์มาแล้วค่ะนี่
ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งตา สวัสดีค่ะ
แม่เกดนะคะ วันนี้เนี่ยแม่จะพาน้องเกลลี่เนี่ยมาอัดเสียงอีกแล้วค่ะทุกคน แล้วถ้าใครอยากรู้เนี่ยว่าเป็นเพลงอะไรต้องติดตามกันนะคะใช่ไหมเกลลี่เออวันนี้เราจะมาอัดเสียงกับใครคะ
ค่ะ ดีไซน์
เออน้องดีไซน์แล้วก็พี่ใหม่ด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้พี่ใหม่ก็อัดคลิปให้เราอยู่นะคะ ทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรารอน้องดีไซน์แล้วก็จะเข้าไปอัดเสียงพร้อมกันนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ ตอนนี้น้องดีไซน์มาแล้วค่ะ นี่โอ้โหสองคนนี้พร้อมอัดเพลงหรือยังคะ
พร้อมมากพร้อมใหม่พร้อมมาตั้งแต่โบราณ
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าห้องอัดกันเลย วันนี้เพลงแรกเอาร้องเพลงอะไรคะ
ยืนเฉยๆเขาก็รัก
โอเคค่ะ อันนี้ก็นั่งเฉยๆนะ
ยืนเฉยๆยืนเฉยๆ
<laughs> นั่งเฉยๆเขาก็รักใช่ไหมลูก
เขาก็รัก เขาก็รัก
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปอัดเสียงกันเลย นี่นะคะแม่เกด
เสียง เอาหูฟัง
กับแม่กรุงนะคะ
หายไปไหน
<laughs> บังเบลกันนะคะ เกลลี่แล้วนะคะ
ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก ถ้าเขาจะรักไม่ต้องชักเขาก็ชัก
ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก ถ้าเขาจะรักไม่ต้องทักเขาก็ทัก
ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก ถ้าเขาจะรักไม่ต้องชักเขาก็หลงรัก คนบ่มีใจ เจ้าฮักไปก็เสียใจคือ
อ่าเป็นไงคะ อัดเพลงเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเคนะคะ ตอนนี้อัดเพลงเสร็จแล้วแล้วก็กำลังจะไปห้างกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเนาะ เอาไว้ติดตามกันคลิปต่อไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
เราก็อัดเพลงเสร็จแล้วนะคะ ก็เลยนี่เลยค่ะไอ้ธันวันหลับนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะไปหาอะไรกินกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ใต้คลิปนี้ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ
นี่นะคะ ระหว่างเดินทางกลับบ้านธันวาก็หลับแล้ว
ห้าร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
น่าสงสาร